จริงหรือไม่คนเกาหลีไม่มีกลิ่นตัว ตรงไข่ก็ไม่มีกลิ่น
ผมไหม
จริงหรือไม่คนเกาหลีไม่ซักเสื้อ จริงหรือไม่คนเกาหลีกินกาแฟวันละสิบแก้ว จริงหรือไม่คนเกาหลีไม่กินผักชีเลย ทำไมคนเกาหลีไม่ใส่เสื้อสีอื่นเลยใส่แต่สีดำสีขาวและสีเทาใส่สีอื่นแล้วจะตายหรอ จริงหรือไม่คนเกาหลีแอนตี้ แอล จี บี ที โอ้ยเคอร์บี้เคอร์บี้ทำอะไร
เราเลยกูดิ
สวัสดีครับทุกคนเฉียงไปอยู่ไหนมา
คัลเลนครับ
ตามคำเรียกร้องทุกคนทุกคนบอกว่าอยากเจอคัลเลนอีก แล้วคัลเลนก็บอกว่าคลิปที่แล้วที่เรา interview อ่ะไม่ได้มีแค่นั้น อยากจะให้คนรู้จักคนเกาหลี ผู้ชายเกาหลีหรือคัลเลนมากขึ้น ต้องกอดก่อน
ต้องกดเหรอ
ต้องกอดก่อน
เชียงเชียงใช่ไหม
จริงหรือไม่คนเกาหลี
ไม่จริง
ไม่ จริงหรือไม่คนเกาหลีตัวหอมมาก
ปกติเขาเล่นอาบน้ำปกติเดือนละครั้งเดียวหรือสองครั้งอ๋อแล้วก็เวลาเขาเล่นอาบน้ำล่าสุดประมาณสองอาทิตย์ก่อนหอมไหม
ตรงไข่ก็ไม่มีกลิ่น
ไข่
อืม
ไข่หำเหรอ
อืม
ไข่หำ
อืม
ไม่แมนเหรอ
ไม่เหม็น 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 ไหนไหนลองแบบนี้
ปกติอาบน้ำทุกวันนะ
แล้วแล้วจริงไหมที่แบบคนเกาหลีเขาบอกว่า
อ๋อ
มันจะมี ดี เอ็น เอ หรือยีนอะไรที่จะไม่มีกลิ่นตัวเลย ไม่มีกลิ่นเต่า
ไม่รู้ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ารู้จัก newspaper
อืม
อ๋อบอกว่าอย่างนี้
จริงไม่จริง คอมเมนต์บอกมาหน่อยนะครับ จริงหรือไม่คนเกาหลีไม่ซักเสื้อ
สะอาดเสื้อแต่ว่าไม่บ่อย
คือเฉียงอ่ะยืมเสื้อคัลเลนบ่อย แล้วคัลเลนบอกไม่ต้องซัก เฉียงก็เลยเอา <laughs> ไม่กล้าซักแต่เฉียงก็ใส่ไปหลายรอบแล้วเอามาคืน อันเนี้ย <laughs> เหม็นมากเลยใส่ประมาณสิบครั้งแล้ว แต่คัลเลนบอกไม่ต้องซักก็เลยเออไม่ซักเอามาคืน
ไม่เหม็นนะ
ถ้าไม่ซักแล้วทำยังไง
โอเค for example นี้เสื้อนี้ใช่ไหมถ้าสะอาดสามครั้งเปลี่ยนสไตล์
อืม
อย่างนี้
ก็คือ
อ๋อ
เสื้อแฟชั่นนะมันจะทรงมันไม่สวยแล้ว
อ๋อไม่สวยสะอาดเสื้อน้อยน้อยไม่บ่อยอ๋อต้องทิ้งทำพูดอะไรอ่ะอ่าภาษาไทย
คือคาเรนอ่ะบอกว่าจะซักเสื้ออย่าซักด้วยน้ำอุ่นให้ตั้งเครื่องอ่ะซักด้วยน้ำเย็น
อืม
แล้วก็ถ้ามีโหมด hand wash อ่ะให้ใช้โหมดนั้น เพราะว่าเสื้อจะไม่เสียทรง
มีสเปรย์ชื่อ Febreze
อืม
ใช่ไหม
คนเกาหลีจะใช้สเปรย์ฆ่าฆ่าเชื้อ
อ๋อใช่ อ๋อ มีสเปรย์ Febreze ชิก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 อย่างนี้อ๋อแบคทีเรียเก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ไปแล้ว
อืม อืม
อ๋อจริงๆเหมือนซักเสื้อ
อืม
same same
อืม จริงหรือไม่คนเกาหลีไม่กินผักชีเลย
ใช่ไม่จริงทำไม
คือทำไมอ่ะ มันเหม็นเหรอ
อ่ะจริง
หอมมากนะ เพิ่งเด็ดจากดินเลย คาเรนเนี่ยเคยบอกว่าเพราะว่าคนเกาหลีอ่ะไม่มีกลิ่นตัวเพราะมี ดี เอ็น เอ อะไรสักอย่างใช่ไหมแต่ถ้ากินผักชีไปแล้วอ่ะมันจะไปฆ่า ดี เอ็น เอ นั้นเหรอ
คอลเลนเห็นจาก newspaper อีกที่เกาหลีไม่มีผักชีเลย
อืม เหรอ
ไม่มี
คนเกาหลีจะได้กลิ่นผักชีไม่เหมือนคนประเทศอื่นเหรอ
ไม่เหมือนจริงแต่ว่าคอลเลนกินได้แต่ว่าไม่ชอบไม่ใส่ดีกว่า
อ๋อมีหน้าคาเรนตัวเหม็นเพราะว่าคาเรนกินผักชีไปแล้ว
อืม
คาเรนยังไม่ได้ล้างเลย ทำไมคนเกาหลีไปแต่คาเฟ่เอะอะไปคาเฟ่ไม่มีที่ให้ไปเหรอ
เวลาจบเพื่อนใช่ไหมกินข้าวไหมแต่ว่าไม่รู้กินข้าวแล้วหรือไม่กินเหล้าไหมแต่ว่าถ้ามี schedule พรุ่งนี้กินเหล้าไม่ได้เวลากินกาแฟกับเพื่อน enjoy enjoy
แล้วจริงไหมที่คนเกาหลีกินกาแฟวันละสิบแก้ว
คอลเลนกินไม่ถึงสิบแก้วนะ
กี่แก้ว
ประมาณ เจ็ดแปดแก้ว
กาแฟไทยกับกาแฟเกาหลี strong เหมือนกันไหม
ทุกที่ทุกประเทศ import จากเอธิโอเปียไม่ใช่หรอแต่ว่า
ก็ your series อ่ะ เอะอะกินกาแฟอ่ะ
อ๋อ ปกติ
ก็ก็คนเกาหลีอะเที่ยงคืนยังแบบไปกินกาแฟไหมทำไมทำไมคนเกาหลีต้องกินกาแฟเยอะขนาดนี้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
แล้วทำไมคนเกาหลีต้องกินแต่ black coffee ถ้าใส่นมอ่ะ จะตายเหรอ
ว่าถ้าใส่น้ำตาลหรืออะไรหรือนมลาเต้อย่างนี้อ้วน
ทำไมเกาหลีชอบจิ้น ผู้ชายผู้ชาย แต่ไม่ยอมรับเกย์
คนเกาหลีเหรอประมาณยี่สิบปีก่อนเป็นคริสเตียน
คริสเตียน
อ๋อคริสเตียนไม่เอา
ไม่เอาไม่ยอม
แอล จีบี ที ใช่ไหมปกติคนเกย์ไม่โอเค
อืม
แต่ว่าตอนนี้กำลังดีขึ้นดีขึ้น
อืม
อ๋อทุกคนอ๋อ I'm gay อย่างนี้เยอะมากเด็กๆเหมือนเหมือนคอเลน
คนวัยรุ่น เริ่มโอเคกับเกย์แล้ว
อ๋อโอเคแล้วคนเกย์
คาเรนคิดยังไงกับ แอล จี บี ที
โอเคมีเพื่อนเยอะ
ใครอ่ะ
อยู่หัวใหญ่ไหมอืมอ๋ออยู่หัวใหญ่
ก็หัวยูใหญ่อ่ะ
อ๋อชอบใหญ่ถ้าหัวใหญ่หน้า
เล็ก
เล็กอืม
ทำไมคนเกาหลีไม่ใส่เสื้อสีอื่นเลยใส่แต่สีดำสีขาวและสีเทาใส่สีอื่นแล้วจะตายเหรอเขาบอกว่าถ้าหล่อจริงใส่สีอะไรก็รอดคาเลนแล้วเนี่ยทำให้เฉียงต้องใส่แต่สีดำ
เคยไปเกาหลีไหมอ่าหนูอืมน่าจะสมาร์ทใช่คนเกาหลีคิดว่าสีขาวสีดำ trendy color ถ้ามีเสื้อสีดำสีเทาสีขาวเยอะมากอ๋อ matching easy มาก
อืม
อ๋อทุกทุกเสื้อ matching ได้นี่นี่เกาหลีแฟชั่นนี้ครับเสื้อนี้อย่างนี้
ก่อนหน้านี้เฉียงใส่เสื้อที่เฉียง
อ๋อ
ใส่คาเรนบอกว่าเอาไปทิ้งให้หมดเลย เพราะว่าดูไม่เกาหลี
ไม่ไม่ อยากได้เหรอ
<laughs> อยากอยากดูตู้เสื้อผ้าคัลเลนว่ามีแต่เสื้อสีดำจริงเปล่า ขอดูได้ไหม นี่ไง
Yeah, here, uh, here my closet, but
Only black white gray ดำหมด
อ๋อใช่
คัลเลน you เป็นคนสกปรกจริงๆด้วย
เหรอพรุ่งนี้ต้องไปเที่ยวต้องเก็บของโอเคเข้าใจไหม
<laughs> ก็เลยรกนิดนึง จริงหรือไม่คนเกาหลีเป็นชาติที่ศัลยกรรมเยอะที่สุดในโลกแต่ไม่ยอมรับว่าศัลยกรรม
ไม่เข้าใจ <laughs> แล้วแต่คนคิดว่าอืมใช่
แล้วแต่คนเหรอแต่ว่าคัลเลน
ไม่รู้
คัลเลนทำไหม
ไม่รู้
เห็นไหม
แล้วแต่คนอยากได้เหรอ You caught it.
<laughs> คัลเลน
Yes, I'm Colin.
จบแล้ว
จบแล้วใช่ไหม
อืม
อ่าเหนื่อยมากประมาณประมาณหกชั่วโมงแล้วใช่ไหม
โอ้โห
อ่าหกชั่วโมงเหนื่อยมากหิวข้าวอ๋อวันนี้สนุก
อืม อืม ไม่ได้ถามด้วย
มาก ไม่ได้ทำอะไร
เฉียงไม่ได้ถามเลยว่าสนุกไหม
สนุกไหมอ่าคอลเลนอยากพูดอะไรอีกอ๋อ
อ่าพูดพูด
สวัสดีครับอ๋อสบายดีไหมครับคอลเลนครับคอลเลนสบายดีทุกวันสนุกมากครับ
คลิปหน้าทำอะไรต่อดี
อะไรวออะไร
ให้คนคอมเมนต์มาแล้วกันว่าอยากเห็นเฉียงกับเคอร์บี้ เอ้ย คัลเลน อุ้ยไม่ใช่ผู้ชายเกาหลีแล้วอ่ะ
คอบี้ คอบี้เหรอ
ก็คอมเมนต์กันมานะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าไปกินข้าวไหม
กินอะไรดี
กินกาแฟก่อนเลย
นี่เป็นนี่คือ
หกชั่วโมงก็ยังคุยไม่รู้เรื่องนะ
อืม
ฮัลโหลคาเลน
ฮัลโหล
Where's คาเลน คาเลนอยู่ไหน
อ่า อยู่นี่
<laughs> Can I
ชอบมาก
Can I sit on this side?
ได้ทำไม
I look better on this side.
Ah, really?
<laughs>
You look better this side?
Yeah.
Me too here. So, okay?
ได้
ได้ใช่ไหม
ทำไมคน
อ๋อพูด
You see it?
อืม
ไม่เอาหันมา
โอเค